สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับรถ 4 ล้อกลางนะครับ เป็นรถไซส์เล็กของรถบรรทุก ISUZU นะครับแล้วก็ติดตั้งตู้เปียกนะครับ พร้อมเครื่องทำความเย็นนะครับ รถคันนี้จะไปบรรทุกสินค้าแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันครับ เราไปรับชมกันเลยครับผม วันนี้นะครับผมก็พามาชมนะน้องเล็ก ของเรานะครับ เป็นตัว 4 ล้อจัมโบ้ หรือ 4 ล้อกลางนะครับ ในรุ่นของ NLR 130 แรงม้านะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี คันนี้นะครับก็เป็นรถ ตู้ห้องเย็นนะครับ ที่ลูกค้าวิ่งใช้งานในลักษณะของการ วิ่งขนส่ง หมูผ่าซีกนะครับ มันก็จะมีราวแขวนหมูนะครับภายในตู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นลักษณะไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ คันนี้ก็เหมาะสมกับการวิ่งขนส่งสินค้าโดยมาตรฐานนะครับ น้ำหนักสินค้าอยู่ที่2 ถึง 3 ตันราวๆนี้นะครับ ถ้ารถมาตรฐานนะครับ เราไม่ได้ทำการปรับตั้งหรือเซ็ตช่วงล่าง หรือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านี้ก็สามารถที่จะบรรทุกได้ โดยอาจจะมีการ ทำช่วงล่างนะครับ เพื่อช่วยเสริมสมรรถนะหรือเสริมประสิทธิภาพให้รถสามารถบรรทุกได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มแหนบนะครับ การเสริมโช้คบรรทุกนะครับ ด้านหลังเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นกระทะผ่า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางพวกยาง XCD2 นะครับของมิชลินนะครับ ซึ่งใช้สำหรับการบรรทุก ซึ่งบางคนก็ไปบรรทุก ราวๆ 5-6 ตันเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับ การ วิ่งขนส่งนะครับ สินค้าที่ ต้องการเก็บรักษาอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ ก็คือใช้ติดตั้งเป็น ตู้ บวกด้วยเครื่องทำความเย็นนะครับ เพื่อปรับตั้งอุณหภูมินะครับ ภายในตู้เนี่ยให้มันอยู่ที่อุณหภูมิต่ำอาจจะเป็นอุณหภูมิบวก หรืออุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นเป็นอุณหภูมิลบก็ดีนะครับ อย่างพวกเนื้อสัตว์ นะครับ เช่น หมูไก่อะไรทำนองนี้นะครับ ก็อาจจะมีการปรับตั้งอุณหภูมิภายในตู้ห้องเย็นให้อยู่ในด้านของอุณหภูมิลบนะครับ ส่วนถ้าเกิด เราขนส่งพวก ผักผลไม้นะครับ ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องปรับตั้งถึงอุณหภูมิลบ เพราะว่าจะทำให้ผักผลไม้นะเสียหายนะครับ เราก็สามารถที่จะเซตหรือปรับตั้งอุณหภูมิภายในตู้ห้องเย็นนะให้มันอยู่ในช่วงของอุณหภูมิบวกก็เพียงพอนะครับ อาจจะรักษาอุณหภูมิอยู่ที่ 7 องศา 8 องศาอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตู้ให้ชมภายในตู้กันนะครับ ว่ารถขนส่ง หมูผ่าซีกนะครับ แล้วก็มันจะมีราวเอาไว้แขวนหมูที่ผ่าซีกแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับเมื่อเราเปิดตู้ออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่จะเจอก็คือจะเจอม่านพลาสติกใสๆเป็นตัวกั้นไว้ก่อนนะส่วนตอนนี้ผมเพื่อที่จะให้ถ่ายทำง่ายๆก็จะเปิดเอา ไปแขวนไว้นะครับที่ราวหมูด้านบนไว้นะเพื่อที่จะได้เห็นนะครับว่าภายในตู้ลักษณะเป็นยังไงนะครับภายในก็จะเป็นตู้สแตนเลสนะครับใช้เป็นวัสดุสแตนเลส โดยรอบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนในส่วนของ เพดานด้านบนนะครับ ฝาข้างก็ดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสที่เป็นมีลอนนะครับ รวมถึงที่พื้น ด้วยเช่นกันนะครับเป็นสแตนเลสลอนสแตนเลสลอนนี้ก็มีประโยชน์เพื่อช่วยให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นกว่าที่เราจะใช้เป็นแผ่นสแตนเลสเรียบๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เวลาที่เราใช้วางสินค้าที่มันต้องวางบนพื้นเนี่ย ความเย็นเนี่ยสามารถที่จะลอดเข้าไป ตามลอนด้านใต้เพื่อที่จะหมุนเวียนอากาศหรือความเย็นให้มันทั่วถึงของสินค้าที่เราวางภายในตู้ไม่ว่าจะเย็นจากด้านบนด้านข้างแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ วัด ความกว้างใช้งานได้นะครับคันนี้ภายในอยู่ที่1เมตร73นะครับ ปกติจะ ตู้จะต่ออยู่ที่1เมตร65โดยประมาณนะครับแล้วก็สำหรับ ความยาวนะครับอันนี้ความยาวมาตรฐานอยู่ที่2เมตร90เซนติเมตรนะครับภายในตู้ส่วนความสูงนะครับ มาตรฐานรถไซส์นี้ความสูงจะอยู่ประมาณ1.80 เมตรถึง1.85 เมตร ส่วนคันนี้ก็สั่งทำให้สูงกว่ามาตรฐานนะครับความสูงใช้งานภายในจะอยู่ประมาณ1เมตร98เซนติเมตรนะครับ นะก็จะเห็นว่าถ้าดูจากภายนอกนะครับ ล้อก็ค่อนข้างจะหุบเข้าไปข้างในเยอะสักหน่อยนะครับเพราะตู้มีความกว้างกว่ารถไซส์ปกติถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้ พื้นที่ภายในที่มัน มากขนาดนี้นะครับก็เราก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น ตู้ไซส์มาตรฐานดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้มีความสมส่วนเหมาะสมกับ หัวรถนะครับคือไม่ยื่นออก จากด้านข้างมากจนเกินไปนะครับ ทำให้การ ซอกแซกเข้าซอกเข้าซอยอะไรต่างๆนะมันก็ไม่ลำบากด้วยนะครับ รถไซส์กระทัดรัดไซส์มาตรฐานที่เหมาะสมกับหัวเก๋งนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับมีความจำเป็นว่า ใส่สินค้าไม่ได้ต้องการ ขยับขยายความกว้างความยาวความสูงก็สามารถที่จะระบุได้นะครับเพื่อที่จะ ต่อมาแล้วมันใช้งานได้เหมาะสมกับ หน้างานที่เราต้องใช้นะครับ นี่ก็จะเป็นภายในรถนะครับในส่วนของคอนโซลบริเวณกลางคอนโซลเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นวิทยุนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นตัว controller นะครับที่ควบคุมการปรับตั้งอุณหภูมิภายในตู้ห้องเย็นนะครับ ตัวเลขที่ขึ้นอยู่ปัจจุบันก็คืออุณหภูมิณปัจจุบัน ภายในตู้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 22.2 องศาเซลเซียสเนาะ นะครับ ตอนนี้เราเปิดทำความเย็นภายในตู้ด้านหลังไว้นะครับ การตั้งค่าเราก็สามารถกดเซตนะครับ ตอนนี้ตั้งค่าไว้ที่ลบ 25 องศาเซลเซียส ก็สามารถปรับ มากน้อยได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการถึงลบ ก็สามารถ ปรับให้มันเป็นบวกก็ได้อย่างเช่นเราจะขนส่งผักผลไม้นะครับก็ ใช้ไม่ต้องถึงกับลบเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีลบก็จะกลายเป็น ตั้งที่3องศา4องศาหรือ5องศาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงคอยล์ร้อนหน้าตู้นะครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องทำความเย็นไว้ คอมเพรสเซอร์อันนี้แอร์ในห้องโดยสารใช้คอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของเครื่องยนต์นะอยู่ฝั่งขวาก็คือฝั่งเดียวกับคนขับ จะใส่ตัวคอมเพรสเซอร์ของเครื่องทำความเย็นภายในตู้ห้องเย็นนะครับ เราก็ดูง่ายๆจากท่อน้ำยาแอร์ ของตู้ที่ลากเข้ามาที่ตัว คอมเพรสเซอร์นะครับก็เป็นตำแหน่งพอดีเลย ช่องว่างบริเวณเครื่องยนต์พอดีเลยนะครับก็ใส่ลงไปในตำแหน่งที่สวยงามลงตัว ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเรียบร้อยนะครับ นี่คือภายใน ห้องเครื่องนะครับหลังจาก เดินระบบ ตู้ห้องเย็นเรียบร้อย สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับทาง ISUZU Truck for Sale นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นไว้มุมซ้ายล่างของหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรายินดี บริการนะครับรับจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็มีบริการ ส่งมอบรถฟรีถึงบ้านและห้างร้านของลูกค้านะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามช่องนี้ แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหน ใช้งานอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ